ครับท่านกำลังชมรายการป้องป่วยกับผมเภสัชกรสุวัฒน์สินสุวงศ์หมอสุวัฒน์แพทย์แผนไทย รายการเราส่งผ่านทีวีดาวเทียม สิบสาม siamthai จันทร์อังคารพุธศุกร์บ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสองโมงครึ่ง รอบทบทวนจันทร์อังคารพุธพฤหัสตีห้าถึงหกโมงเช้าสามารถดูย้อนหลังได้ที่ YouTube พิมพ์คำว่าป้องป่วยภาษาไทยนะครับแล้วก็ดูได้ ในรายการป้องป่วยของใน YouTube เนี่ยจะมีรายการอีกรายการหนึ่งอยู่ด้วยก็คือ สามัคคีประชาชน สามทุ่มวันศุกร์ ที่ผมออกกับท่านสววลินเทียมจรัสเป็นชื่อที่เรากำหนดกันเองสองคนก็คือ สองหมอยกกำลังห้า ยกกำลังห้าคือ ท่านสววลินเทียมจรัสเนี่ย ท่านเป็นหมอความ ท่านเป็นหมอไทย หมอยาไทยนะครับ แล้วท่านเป็นหมอดูดวงเมือง ก็สามหมอ ผมก็เป็น หมอยาไทย เภสัชกรแผนปัจจุบัน แล้วก็เป็นหมอ หมอเวชกรรม ของ คือหมอไทยนะครับ ครับ แพทย์แผนไทยนั่นแหละ สมัยก่อนเรียกว่าหมอโบราณ แล้วพอมาเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นอย่างนี้ก็เปลี่ยนเป็นแพทย์แผนไทย ก็ว่ากัน นะครับ เอาละ เราก็มาว่ากันถึงเรื่องราวที่ เกี่ยวกับสุขภาพตอนนี้เราก็จะพูดถึงเรื่องโภชนะบำบัดซะเยอะกว่า เพราะว่าหลังจากนี้ไปนะครับเดี๋ยวเขาเปิดบ้านเปิดเมืองนะ เชื่อว่าหน้ากงหน้ากากเดี๋ยวเขาก็ค่อย ลดลดไปแล้วก็จะเลิก ซึ่งผมเลิกผมก็เลิกผมก็ไม่ว่าอะไรหรอก ก็เป็นเรื่องของเขาแต่ว่า ถ้าหากเราไม่ให้ความสำคัญของหน้ากาก ก็น่าเสียดาย บ้านเมืองเราเนาะ น่าเสียดายว่า เจ้าหน้ากากเนี่ย มันลดความเสี่ยงที่จะรับเชื้อจากโรคอื่นๆได้ ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่จำเป็นต้องเป็นโควิดนะครับ พวก โรคหวัด นะ ไข้หวัดใหญ่ คือ โรคที่ติดต่อทางไอจามเสมหะเนี่ยหน้ากากมันช่วยได้ทั้งนั้นนะ เพราะฉะนั้นหลังโควิดแล้วก็ใส่หน้ากากเขาบอกไม่ต้องใส่แล้วคือไม่บังคับ แต่เรา เรานะครับโดยเฉพาะสักหกสิบขึ้นนะนะ ถ้าเราเข้าไปอยู่ในที่สุ่มเสี่ยงชุมชนคนแน่นๆอย่างนี้ครับ ผมว่าเราใส่หน้ากากของเราก็ไม่เห็นมีใครเขาห้ามเรา ตอนนี้กฎหมายบังคับนะ ใครไม่ใส่หน้ากากยังโง่ยังแต่ว่าหลังจากบอกว่าต่อไปไม่ใส่หน้ากากไม่บังคับแล้ว เราใส่ของเราเขาบังคับเราไม่ได้เนาะ แล้วถึงตอนนั้นเราค่อยมาว่าเออวาระไหนเราควรใส่หน้ากากวาระไหนเราไม่ควร เราก็เบาๆกับตัวเราไปนะ หลังจากเขาเลิกประกาศรายการนี้ ก็ไม่ใส่หน้ากากมา ออกอากาศแล้ว ความจริงรายการผมเนี่ยผมออกในห้องของผมมานะ หน้ากากไม่ต้องใส่ก็ได้ แต่ว่า ผมอยากจะให้เราเห็นพวกเราเห็นผมใส่หน้ากากอยู่จะได้ ไม่ใช่รู้สึกว่าเฮ้ยตอนนี้เพื่อความปลอดภัยใส่หน้ากากไว้ดีกว่าเนาะ อย่างนี้ครับ อ่ะ เสร็จแล้วเราก็มาเล่ากันต่อว่า วันนี้ โภชนะบำบัดเราควรจะเริ่มกันจากอะไรดี ก็น้ำปั่นผักไหมครับ น้ำยากากนี่ค่อนข้างยาก นะค่อนข้างยาก น้ำปั่นผักนี่ผมตอนนี้ผมรับประทานทุกวัน ก็เอามาจาก ดอกเตอร์หู ดอกเตอร์หูเดี๋ยวผมผมเล่าให้ฟัง ดอกเตอร์หูเนี่ยครับ ทอมหูเขาชื่อทอมหู เขาเป็นนัก เขาต้องเรียกว่า โภชนะ โภชนาการแล้วก็การรักษาด้วยวิธีธรรมชาติ ดอกเตอร์หูนี่เป็นคนจีนแต่อยู่ในอเมริกานะครับอยู่ในอเมริกาเลย เขามีหนังสือหลายเล่มมากธรรมชาติช่วยชีวิตการดื่มน้ำปั่นผัก น้ำคนเป็นมะเร็งมะเร็งควรจะกินผักชนิดไหนอะไรต่ออะไรเนี่ยเขาก็มาเยอะแยะ นะครับก็เอา ก็เล่าให้ฟัง นะ แล้วแต่ว่าผมผมพูดให้ให้ดี ดรดรหูเนี่ยครับ เขาน่าจะเป็นคริสเตียนนะผมว่านะ เขาน่าจะเป็นคริสเตียนจริงๆ คือเขาเป็นมะเร็ง นะครับก็เป็นมะเร็ง แล้วก็จะรักษาอย่างไงก็ไม่รู้นะ ผมเล่าให้ฟังเลย เขาชื่ออูนะครับแต่พอไปอยู่ในอเมริกาก็ใส่ชื่อฝรั่งให้หน่อย ทอมอูไม่ใช่โทนี่นะครับทอมอู นะครับ เป็นด็อกเตอร์ด้านโภชนาการและรักษาวิธีธรรมชาติจากอเมริกา ตัวด็อกเตอร์อูเกิดที่ประเทศจีน ก็ ศึกษาพอจีนก็ต้องหัดเคยหัด วิชาจี้กงลำมวยจีนนะนะ แล้วก็ได้ความรู้จากหมอจี้กงหลายหลายท่าน ก็ได้สมุนไพรจีนมาเนาะ ศึกษาแพทยศาสตร์แผนตะวันตก นะ เป็นเวชศาสตร์เวชศาสตร์ทางเลือก Alternative Doctor นะครับ จบปริญญาเอกในสาขานี้เลยนะ พออายุสามสิบเป็นมะเร็งปอดระยะสามระยะสามก็คือระยะที่ มันแพร่ออกจากปอดแล้วนะ รักษาด้วยวิธีของแพทย์แผนปัจจุบันก็คืออะไรล่ะแผนแผนปัจจุบันก็มี ผ่าตัดฉายแสงกินยาเคมีนะ อาการไม่ดีขึ้นก็เปลี่ยนมาใช้รักษาด้วยอาหารบำบัดนะ อาหารบำบัด วิธีเนี้ยนะครับ อาการของดร.อูดีขึ้น จึงทำให้เขาท่านเริ่มเบนเบนเข็มมา ศึกษาธรรมชาติบำบัดหนักขึ้นหนักขึ้นนะครับ แล้วก็เรียน ไปจนได้ดุษฎีบัณฑิต วิชาโภชนาการจากอเมริกานะ ก็ได้รับการบรรยายในประเทศต่างๆเยอะแยะหมดแม้แต่ประเทศไทยก็ได้มานะ ทีนี้ หลังจากนี้ครับ ดร.อูก็มีชื่อเสียงมากก็เขียนหนังสือ หนังสือเกี่ยวกับธรรมชาติบำบัดเนี่ยออกขายกันเยอะแยะเป็นล้านๆเล่มนะนะ เสร็จแล้วนะอันนี้ซึ่งจะบอกว่า ดร.อูท่านคงเป็น คริสเตียนแหละนะ ท่านเขียนว่าของท่านว่าอย่างนี้ครับ ท่านจบ วิชาแพทย์แผนตะวันตก เมื่ออายุสามสิบ คือแพทย์ ทางเลือกแล้วนะ ตอนที่เป็นมะเร็งในระยะสามเนี่ย ยาทั้งหลายใช้ไม่ได้เลยครับ หมอก็แนะนำให้ผ่าตัดข้างขวาทิ้งท่าน กลีบ คือ ตับเรามันมีสี่กลีบเนาะให้ตัดทิ้งข้างขวาสองกลีบทิ้งไป แต่ตอนที่อยู่บนเตียงผ่าตัดที่หมอเขาผ่า เขาก็บอกว่าปรากฏว่า มะเร็งมันลุกลามไปที่อื่นหมดแล้ว หมอเขาก็เลยไม่ผ่านะ ก็ เย็บปิดแผลเลยนะเขาบอกว่าเขาบอกดร.ว่า คือมัน เกินรักษานะ ผ่าตัดไม่ผ่าตัดก็เท่ากันนะ ก็ แจ้งว่าแจ้งชีวิตอยู่ไม่กี่เดือน ก็จะใช้เคโมบำบัดนิดหน่อยนะ เคโมบำบัด ก็ดอกเตอร์ก็บอกว่าเอาแล้วถ้าทำอย่างนี้คิดว่าจะอยู่นานแค่ไหน หมอคนรักษาก็บอกไม่ไม่รู้ ก็แล้วแต่ ตอนนั้นเนื่องจากมีความรู้ทาง แพทย์ทางเลือกนะท่านก็เริ่มคิดว่า ไอ้เป็นมะเร็งเนี่ยเพราะว่าเรามีพิษมากไป ถ้าเอาเคมีบำบัดยิ่งเอาพิษใส่เข้าไป แทนที่เซลล์มะเร็งจะตายตรงนั้นเซลล์เราตายก่อน แล้วก็ทำให้ทรมาน สู้ไม่ต้องใช้ดีกว่า คือ ยาเคโมไม่ต้องใช้หรอกปล่อยให้มันตายเองโดยไม่ต้องเอา พิษจากเคโมไปเพิ่มอีกนะจะได้ทรมานน้อยลง การตัดสินใจอย่างนี้ครับ ก็ท่านคิดเอง แต่เดี๋ยวนี้แพทย์ก้าวหน้ามากเลยนะครับ เคโมมันก็ดีนะทำให้ทรมานน้อยลงเยอะแต่ตอนสมัยดอกเตอร์อูนี่เคโมเคมีมันยังไม่ไหวแล้ว ทีนี้ ท่านก็บอกว่าท่านก็เริ่มหาทางรักษาของท่านไป ในสภาพในสภาพที่ไม่มีทางเลย คนเราท่านบอกว่าคนเราพอมันไม่มีทางไป ก็ต้องคิดถึง ดอกเตอร์อูบอกว่าเอิญคิดถึงพระเจ้า ท่าน ก็คงแบบพวกเราอะครับ ไม่ทุกข์ไม่อะไรก็ไม่คิดถึงพระเจ้าพอถึงเวลาใกล้ จะ คือไม่มีทางไป ดอกเตอร์อูบอกว่าก็คิดถึงพระเจ้าว่า ถ้าหากเรายังศรัทธา นะ เรายังสามารถสงบทางวิญญาณได้บ้าง ก็คงจะดี ดอกเตอร์อูก็ไปเอาไบเบิลนะคือพวกคริสเตียนเขาต้องมีไบเบิลในบ้านเขานะ แล้วก็คุกเข่าวิงวอนต่อพระเจ้า ระหว่างที่สวด นะครับ ไบเบิลก็ร่วงลงกับพื้น เปิดให้เห็นบทที่หนึ่ง บทที่หนึ่งก็ ไบเบิลผมมีที่บ้านเนี่ยนะบทบทที่หนึ่งพอเปิดมาก็ว่าถึงการสร้างโลก แล้วตัวก็คิดว่าโอ้ยอย่างนี้เป็นพระเจ้าคงจะตั้งใจให้ทำหนังสือตกแล้วอ่านเนี่ยนะ พออ่านช้าๆอ่านไปมาไปมาในหน้าหน้าหลายหลายรอบ ดร.บอกว่า ในนั้นบอกพระเจ้าทรงสร้างโลกที่สวยสดงดงาม และสร้างทุกอย่างที่มนุษย์ต้องการแล้ว พอหลังจากสร้างเสร็จก็ได้สร้างอาดัมกับอีฟขึ้นมา พระเจ้าบอกอาดัมอีฟว่าดูดอกไม้ หญ้าและผักที่มีเม็ดบนพื้น ดูดอกไม้หญ้าและผักที่มีเมล็ดบนพื้น กับผลไม้ที่มีเมล็ดบนต้นไม้ พวกนี้คืออาหารของเจ้า นะนะ อันนี้ก็คือว่า ถ้าตามศาสนาคริสต์นะ อาหารที่พระเจ้าทำให้มนุษย์กิน ก็คือ พวกผักที่มีออกเมล็ดสืบพันธุ์ได้นะ ผลผลไม้ที่มีเมล็ดข้างในอย่างนี้กินได้เป็นอาหารของมนุษย์ แล้วจะหวนถึงอดีตที่ชอบกินเนื้อสัตว์เนื้อปลา และผักก็เอามาทอดนะให้หอมกรุ่นเลย กินเค้กที่อร่อย แล้วก็คือคิดว่าแต่พระเจ้าทรงต้องการให้เรากินผัก ที่ไร้รสชาติไร้รสชาติ ถ้าเกิดบนดิน ผลไม้บางอย่างก็ทำให้มันเปรี้ยวมันกินลำบาก ก็เลยเกิดความแคลงใจว่า ถ้ากินอย่างนี้สารอาหารจะขาดสารอาหารไหมคือถ้าจะกินแต่เนื้อผักนะ ตายเร็วขึ้นไหม เพราะว่าตอนนั้นอยากคิดว่าต้องกินเนื้อสัตว์เยอะๆจะได้มีกำลังวังชา เอาอีกทีนะดร.อูเป็นหมอธรรมชาติบำบัดไม่ใช่หมอแผนปัจจุบันนะ ถ้าหมอแผนปัจจุบันโปรตีนสำคัญนะครับ เกิดความสับสนสับสนไปเรื่อยๆก็เลย ก็ไปหาหนังสือ มาอ่าน ที่ได้ต้องกลับไปลากหน้าของตัวเองนะ ก็ไปเอาหนังสือเกี่ยวกับจี้กงนะ วิธีการอายุยืนยาวแบบแพทย์แผนจีนนะนะ นะครับ แล้วก็ อ่านไปท่านก็เคยเห็นว่า เกิดมองไปฝันเห็น ดอกไม้ใบหญ้าบนแผ่นดิน โดยเฉพาะ ผัก วอเตอร์เครสที่เขียวขจีตามลำธารที่ ไหลเอื่อยๆไป นะ แล้วดร.อูก็เลยบอกว่า เราคงจะต้องกินอาหารที่พระเจ้าทรงแนะนำนะ กินผักผลไม้ดื่มน้ำสะอาดอาบแดดวันละสามสิบนาที เดินเร็ววันละสามสิบนาที ฝึกชี่กงเป็นการฝึกการหายใจ พักผ่อนมากขึ้นนอนเร็วขึ้นตื่นเช้าขึ้น นะ โดยเฉพาะตอนเที่ยง มีนอนหลังอาหารเที่ยงครึ่งชั่วโมง อาบน้ำร้อนสลับเย็น อันนี้คล้ายๆของเรา ชมรมคนรักสุขภาพเจ็ดเก้าอเราทำอย่างนี้แหละครับ หลังจากปรับเปลี่ยนจะเกิดความเคยชินแล้วก็กินอาหาร อาหารที่กินก็ กินอย่างนี้กินผักสดทั้งหลายนะสักหกเดือน รู้สึกจิตใจเบิกบานกำลังวังชาฟื้นฟู เหมือนก่อนหายก่อนป่วยว่างั้นเถอะ ทำให้มีความเชื่อมั่นว่า สุขภาพกำลังดีวันดีคืนก็เลยเพิ่มผักขึ้นอีกเท่าตัว ผักที่กินโดยเฉพาะ watercress ผักชี ขิงแก่กระเพราใบสะระแหน่มะนาวพริกไทยดำก็กินผลไม้บ้าง รวมทั้งเม็ดแอลมอนด์วอลนัท เม็ดฟักทองพวกนี้กินดิบหมดเลยนะครับ บางครั้งก็กินถั่วงอกถั่วต่างๆที่งอกงอกแล้วก็กินเลยว่างั้นเถอะนะ แต่ก็ยังกินดิบนะครับ เนื่องจากอาหารพวกนี้มีเส้นใยอาหารสูงก็กินทุกวันทุกวัน ก็เลยทำให้มีการขับถ่ายวันละสองถึงสามครั้ง ตอนแรกคิดว่าท้องเสีย เพราะปกติ ก็ถ่ายวันละครั้งก็เหลือเกินแล้วนะ พอหลังจากนั้นก็ถ่ายปรากฏว่าถ่ายอย่างนี้กลับดีหรือ สุขภาพดีขึ้นมาก ผ่านไปเดือนที่เก้า ผลจากการตรวจร่างกายเป็นปกติทุกรายการ เซลล์มะเร็งไม่หลงเหลืออยู่เลย นะตรงนี้ท่านคงเรียกว่าขอบคุณพระเจ้า ผมหายแล้ว ดังนั้นวันนี้คงยังกินอาหารดิบ ร้อยละเก้าสิบ อาหารสุกร้อยละสิบ ต้องขอบคุณความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี อ่าทีนี้ ทำไมรู้ไหมอาหารดิบพวกนี้ถ้าขาดเคี้ยวเอื้องนะโอ้โหมันกินเวลามาก ท่านบอกว่าตอนนั้น โชคดี มีเครื่องปั่นขนาดสามแรงม้าครึ่ง นะครับสามแรงม้าก็คือสักสามหมื่นรอบเวลาหมุนนะนะ ทำให้มาสามารถมาปั่นผักผลไม้ละเอียดยิบเลย เป็นสมูทตี้นะครับ ก็ กิน สี่ถึงหก แก้วทุกวันเลย แล้วก็สลัดผักก็กินนะให้มีการเคี้ยวบ้างนะ ถั่วงอกที่ผ่านการต้มข้าวกล้องผสมถั่วอันนี้ ต้องผ่านร้อนนะครับ การแต่ละวันก็กินอาหารที่มีสารอาหาร ดื่มน้ำแร่ วันละแปดแก้ว อาหารบางทีก็มีผ ผสมเพิ่ม เส้นใยอาหาร เพื่อให้ขับถ่ายง่ายๆวันละ สามถึงสี่ ครั้ง เหมือนอย่างตำราจีนนะ ที่เขียนว่า ถ้าไม่อยากตาย ต้องให้ลำไส้ปลอดจากอุจจาระ ถ้าอยากให้อายุยืน ก็ต้องทำลำไส้ให้สะอาดอยู่เสมอ อันนี้ตำราจีนนะครับ ซึ่งก็ตรงอย่างที่ผมบอกดรฮีโรมิชิยะ ท่านกำหนดให้สวนล้างพิษตับทางลำไส้ใหญ่ด้วยกาแฟเช้าเย็น ไม่ว่าท่านจะถ่ายวันละกี่ครั้งก็แล้วแต่การสวนล้างพิษตับทางลำไส้ใหญ่ด้วยกาแฟ เช้าเย็น ก็ยังสามารถระบายสารพิษที่ตกค้างในลำไส้ใหญ่ให้ ตลอดอันนี้ นะครับ ครับ แล้วไง ก็ว่ากัน นะ ทีนี้ สัสวูพอบอกว่าหลังจากนั้นก็หายแล้ว ท่านก็ยังกินเลี้ยงกับผู้คนตามปกติ เนี่ยฮะ เรื่องการธรรมชาติบำบัดก็เราจะเริ่มจากตรงนี้แหละ แล้วเราจะว่าของเราไปเรื่อยๆนะ ครับ วันนี้ผมจะจบแค่นี้ แล้วก็พบกัน คราวหน้า สวัสดีครับ